ยังคงปิดท้ายกันที่เทศกาลวันฮอลโลวีนนะคะที่ล่าสุดค่ะปราสาทแดร็กคูล่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกของโรมาเนียตอนนี้ได้เปิดให้ผู้โชคดีเข้าไปรับประทานอาหารดินเนอร์รวมไปถึงได้เข้าพักในปราสาทแห่งนี้ในช่วงเทศกาลวันฮอลโลวีนด้วยค่ะสองพี่น้องที่ชื่อว่านายโรบินและนางสาวทามีวอมากลายเป็นแขกคู่แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีค่ะที่ได้พักค้างคืนที่ป้อมปราการบรานจากยุคกลางซึ่งเป็นปราสาทแดร็กคูล่าในนิยายยุควิกตอเรียของนายบรัมสโตเกอร์โดยทั้งสองคนก็ได้สิทธิ์เข้าพักที่ปราสาทแห่งนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Airbnb ซึ่งก็จัดปราสาทบรานเป็นการที่รับคนเข้ามาพักคืนสำหรับวันฮาโลวีนมีคนเข้ามาสมัครจำนวนมากค่ะถึง แปดหมื่นแปดพัน คนด้วยกันซึ่งพี่น้องวาม่าก็ได้เดินเข้ามาในพื้นที่ปราสาทด้วยรถม้าและมีการต้อนรับจากนายดาเคอร์สโตเกอร์ซึ่งเป็นเหลนแท้ๆของแบรมสโตเกอร์ผู้เขียนนิยายเรื่องแดร็กคูล่าด้วยนางสาวทามี่ก็บอกนะคะว่าฟูกภายในโลงศพนี่นิ่มยิ่งกว่าเตียงที่บ้านของเธออีกส่วนทางด้านนายโรบินก็พูดนะคะว่าเขาอาจจะหลับสนิทได้หากนอนในโลงปราสาทบรานค่ะถือว่าเป็นปราสาทของราชวงศ์ฮับส์บูร์กก่อนที่จะโดนกลุ่มคอมมิวนิสต์ยึดไปหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากนั้นลูกหลานจากราชวงศ์ฮับส์บูร์กจะได้รับปราสาทคืนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ ปราสาทบรานแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แล้วนะคะจนถึงตอนนี้มีอายุมากถึง แปดร้อยสี่ ปีแล้วแหละค่ะ